เราไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าโอ้เป็นโรคมะเร็งขอบคุณพระเจ้าเป็นโรคมะเร็ง อย่างนั้นเหรอครับพี่น้องถูกไล่ออกจากงานขอบคุณพระเจ้าถูกไล่ออกจากงาน ถูกลดเงินเดือนขอบคุณพระเจ้าถูกลดเงินเดือนอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่น้อง พระเจ้าเองเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องการให้เรา เหมือนกับฝ่าว่าแล้วฝืนความรู้สึกของเรา พี่น้องเข้าใจใช่ไหมฮะเรารู้สึกคนที่เรารักเสียไปแน่นอนพี่น้องครับเราเสียใจ เราเป็นโรคมะเร็งเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราครับแน่นอนครับเราตกใจเรากลัวกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราพี่น้องครับ และบางครั้ง ถ้าเราเองจะขอบคุณสำหรับสิ่งร้ายๆนะครับพี่น้องบางทีอาจจะทำให้เราเข้าใจพระลักษณะของพระองค์ผิดไปก็ได้ เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาและพระองค์ปรารถนาให้เราได้เจอกับสิ่งที่ดีพี่น้องครับ แต่พี่น้องครับผมอยากอธิบายด้วยคำพูดของผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นสตอตนะครับเขาได้อธิบายไว้ว่า สถานการณ์ร้ายๆเนี่ยรอบตัวเรา หรือสถานการณ์รอบตัวเรา เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกข์ สุข ป่วย เศร้า ดีชื่นชม เสียใจ แต่ พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความรักและพระสัญญาของพระองค์ ยังคงเหมือนเดิม ดังนั้นสาเหตุที่เราขอบพระคุณไม่ใช่เพราะสถานการณ์รอบๆตัวเรา เขาเรียกว่า ตัวเรานั้นดีนะครับหรือเราเจออะไรก็ตามที่ไม่ดี แต่สิ่งที่เราขอบคุณพระเจ้า เป็นเพราะพระเจ้าดี ตลอดเวลา อาเมนไหมครับพี่น้อง เราไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าที่สถานการณ์แบบมันร้ายนะครับมันแย่ๆเราเจอเรื่องแย่แต่เราขอบคุณพระเจ้าในช่วงเวลานั้นที่พระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้าที่แสนดีในชีวิตของเราอยู่นะครับคนนี้อีกคนหนึ่ง